ปากตลาด
ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะช่วงสุดท้ายของรายการแต่ว่าคุณผู้ชมยังอยู่กับคัพเค้กแล้วก็ป้าจอยสุนันทวดีอุทายโยนะฮะพิมพ์พีตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4240333 เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราได้มาถึงเรื่องราวของการศัลยกรรมกันนิดนึงนะเราสองค
0333 อยากทำมากเลยเล่ามาเลย
นไม่เคยผ่านการทำศัลยกรรมใดทั้งสิ้น
คือ ฉันอยากจะมีจมูกที่โด่ง
ทุกอย่างเราสองคนเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษ
หนึ่งแล้วยังได้เท่านี้ <laughs> นี่เมื่อเดือนตุลาคมปี 56 ปีที่แล้วป้าจอยมันเคยมีข่าวของโทบี้เชลดอนหนุ่มนักแต่งเพลงชาวลอสแองเจลิสวัย
เออ
33 ปีเขายอมเสียเงินประมาณ
ทำไมอ่ะ
3 ล้านกว่าบาทไปผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้าให้เหมือนกับจัสตินบีเบอร์มาแล้วนะฮะ
ฮะ อ้าว
ซึ่งก็มีละไม้คล้ายบ้างนะฮะ
เออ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 
แต่ว่าล่าสุดนะฮะมีรายงานข่าวของคุณแม่ลูกหนึ่งชาวมะกันในเมืองสตันรัฐเท็กซัสอายุ 30 ปีท่านนี้เธอลงทุนทำศัลยกรรมใบหน้าแล้วก็เรือนร่างไปแล้ว 6 ครั้งหมดเงินไปกว่า 800,000 บาทเพื่อที่จะให้มีใบหน้าละไม้ครับคล้ายกับเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์นางเอกฮอลลีวูดคนดัง
อุ้ย อุ้ยเอารูปไปเลย
หยิบหุ่นหยิบรูปไปเลย
อุ้ม อุ้มรูปไปปุ๊บคุณหมอคะหนูอยากได้หน้านี้
อยากได้หน้าเหมือนเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์คริสตี้ผู้หญิงคนนี้นะฮะมีอาชีพเป็นครูฝึกสุนัข
อุ้ยหน้าเธอก็สวยนะ
คุณแม่ของเด็กหญิงวัย 5 ขวบมีลูกสาวด้วยนะ
เออ
รูปร่างของเธอเปลี่ยนไปหลังจากคลอดลูกทำให้เธอเนี่ยบอกว่าไอเนี้ยมันเป็นแรงกระตุ้นทำให้ฉันอยากจะลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองให้สวยเหมือนกับเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เพราะฉันรู้สึกว่าหลังจากที่ฉันคลอดลูกสาวฉันรู้สึกอึดอัดไม่ชอบรูปร่างของฉันเลยนะฮะเธอทำอะไรบ้าง
อืม เออ
ผ่าตัดนม
อ่ะนม
ไปดูดไขมันส่วนเกินที่ใบหน้าบางส่วนออกดูดไขมันส่วนเกินตามร่างกายบางส่วนออก
โอ้ย
ผ่าตัดเสริมปลายจมูกด้วยนะฮะ
เออ
ทีนี้
หน้าเก่าเขาก็สวยอยู่นะ
ใช่หลายคนถามว่าแล้วผัวไม่ว่าเหรอ
เออ
ผัวไม่ว่าเหรอผัวบอกว่า
ผัวชอบสิ
สามีก็บอกว่าไม่ได้ปลื้มกับการไปทำหนังหน้าของเมียสักเท่าไหร่เลยเพราะผัวบอกว่าเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ไม่ใช่ดาราที่ผมรู้สึกว่าสวย
แต่ต้องตามใจต้องตามใจ
<laughs> ทั้งหมดนี้เป็นการตัดสินใจของเมียเขาอย่างเดียวนะฮะแต่เมียก็แย้งกลับ
เออ ว่า
ไอ้เงินที่ฉันไปทำหน้าทั้งหมดเนี่ยนะมันไม่ใช่เงินกงสีนะไม่ใช่เงินครอบครัวนะเป็นเงินของฉันคนเดียว
มันเป็นความสุขของเขา
ถูกเป็นเงินของฉันคนเดียวแล้วพอเธอทำหน้าเธอให้คล้ายกับเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ปุ๊บ
เออ อืม
เธอก็หัวใสคุณผู้ชมโทรไปที่สถานีทีวีช่องต่างๆของประเทศเธอ
เออ เออ
บอกว่านี่ตอนนี้ฉันทำหน้าเหมือนเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์แล้วมาเชิญฉันไปออกทีวีสิ
นี่เขามีรายการ Extreme Makeover ที่ฮอลลีวูดเนี่ยนะเขาโปรโมทเรื่องของการทำศัลยกรรมไงแล้วเขาก็แบบเอาคนที่หน้าตาแบบประหลาดๆเนี่ยมาทำจนสวยอะเค้ก เพราะว่ามูลค่าของธุรกิจ การทำศัลยกรรม surgery ที่เมืองนอกเนี่ยนะ
ครับ
มันบูมตูมมากแล้วก็พอเราทำหน้าได้อย่างที่เราอยากทำปั๊บเนี่ยนะคนก็จะอยากไปทำที่อเมริกาแต่ว่าตอนนี้เกาหลีมันมาแรงใช่ไหมล่ะแต่
อืม ครับ นี่แหละก็เสนอรายการทีวีให้ติดต่อเธอไปเธอก็ไปออกปุ๊บเธอก็ได้รายได
ได้ตังค์อีก้เอาเงินคืนมาเลยไอ้ที่ทำทั้งหมดเนี่ย
ถูกแล้วหมอที่ทำหน้าที่อเมริกานะเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้เดินเข้ามาศัลยกรรม ปากมากที่สุดอยากจะให้มีปากเหมือนแองเจลิน่าโจลีอยากมีหน้าอกนมให้เหมือนกับสการ์เล็ตโยฮันสัน
เฮ้ย หน้าเขา before
แล้วก็อยากมีหน้าอกเหมือนเมแกนฟ็อก
มีเขาถามบอกว่าพี่เค้กกับพี่จอยสนใจจะศัลยกรรมบ้างไหมคะ
อ๋อก็ดูหนังหน้าพี่สองคนดิดีขนาดนี้แล้วจะไปทำหรอ
ฉั นน่ะอยาก <laughs> ฉันอยากจมูกโด่งนะ
<laughs>
ฉันอยากจมูกโด่งงี้
มันเป็นความชอบส่วนตัวเนาะ
จมูกโด่ง แต่ไม่กล้ากลัว
อยากทำก็ทำไปกลัวเข็มเรากลัวเข็มโอ้ยเห็นเข็มแล้วร้อง
อ่ะก็เป็นสิ่งที่หยิบมาฝากนะคะแต่ว่าถ้าป้าจ่ายตังค์ให้หนูทำไหม
ทำ <laughs> ไม่ต้องคิดด้วยนี่ขนาดกลัวเข็มนะ ไป
งกดีว่า
แทนที่คิดนิดนึงเนาะ
โอ้
เอามาที่งานประเพณีกันหน่อยนะสืบชะตาทะเลอ่าวไทยที่สมุทรสาครครั้งที่3แล้วคุณผู้ชมเขาจัดขึ้นแล้วก็มีวันนี้ด้วยใครที่ดูรายการเราจบปุ๊บนะฮะไปได้เลยนะจะจัดขึ้นบริเวณริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร 8 เมษายน
ที่มา อุ้ยที่เราจะไปตอนสงกรานต์นี่นะ
ใช่แล้วใช่แล้วนะฮะชาวสมุทรสาครเขาบอกว่าจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสำนึกการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษเพื่อให้หันมาร่วมกันฟื้นฟูและก็อนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำและสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจังให้ดำรงอยู่ต่อไปอย่างยั่งยืน
โอ้น่ารักมาก เยี่ยมเลยค่ะแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นตลาดมหาชัย
โอ้ของสดเพียบ
เนาะใครสนใจก็รีบไปนะคะเพราะว่าที่มหาชัยของอร่อยเยอะแล้วเราสองคนจะไปตอนสงกรานต์
ใช่ใช่ แล้วก็ตรงนั้นจะมีท่าเรือนะที่เขาบอกว่าเป็นท่าฉลอมนะ
ใช่ ท่าฉลอม
กลับมาหาชัยนี่แหละนี่แหละใครที่ไปตลาดนี้ไปร่วมงานนี้คุณจะเห็นท่าเรือมหาชัยท่าเรือท่าฉลอม
เราก็เพิ่งเห็นว่ามอเตอร์ไซค์มันก็ขี่ข้ามเรือกันได้
ก็ว่ากันไปนะงานมีวันนี้นะ8 เมษายนอย่าลืม
ไปจ้า
วันนี้ 8 เมษายนมีอะไรนะป้าทางการเมือง
อ๋อนี่ไงคะปปช.เปิด Nation TV ของเราไว้นะคะคุณผู้ชมค่ะปปช.ค่ะวันนี้เรื่องการจำนำข้าวต้องจับตาดูว่าจะมีคนไปชี้แจงเพิ่มเติมไหมถ้าไม่มีคนไปชี้แจงเพิ่มเติมคุณคะ เขาตัดสินทุกเมื่อนะคะ
ใครจะไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอา
แล้วเพื่อนๆเราไปไหนเนี่ย เพื่อนบ้านเราอ่ะ
เพื่อนๆเราอยู่ที่สยาม Discovery วันนี้ไปปักหลักอยู่ที่สตูดิโอดาวทาวที่สยาม Discovery อีกแล้วนะฮะแล้วก็สตูดิโอแห่งนี้คุณผู้ชมสามารถไปดูได้จับต้องได้เพราะเราจะแบบว่าก็ไปยืนดูอย่างนี้เลยไม่ต้องดูผ่านทางหน้าจอทีวีนะ
ใช่ ออกทีวีด้วยนะไปยืนโผล่อยู่นี่นะ
จริงๆจริงๆแล้วบางช่วงบางตอนช่วงเที่ยงช่วงบ่ายๆเนี่ยเขาบอกมีรายการบันเทิงนะ
สนุก
แล้วเขาจะเอาศิลปินดาราเนี่ยมาถือสยาม Discovery เลย
ใช่แล้วก็ใครเป็นแฟน Nation TV เผื่อไปเจอกันที่ถนนข้าวเหนียวขอนแก่นจ้า
ใช่แล้วช่วงของสงกรานต์เรายกทัพไปที่นั่นอย่างแน่นอนแต่ว่าส่งทีมงานไป
ใช่
เราไม่ได้ไปนะฮะอ้าววันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีฮะ
ออกไป สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ